คุณทาเคชิได้พาคุณฮิงาชิไปยังที่ที่หนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเชิญเชิญเชิญ
คนที่นั่งรออยู่ก็คือเพื่อนๆของเขา ที่มาร่วมเลี้ยงฉลองก่อนวันวิวาห์ฮิงาชิเลยได้มาเก็บข้อมูลจากเพื่อน
มีเรื่องอะไรสนุกสนุกหรือฮาๆเกี่ยวกับพวกเขาสองคนไหมครับ
เออมีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ ได้ยินว่าทาเคชิจังเนี่ย ขอมายุมิแต่งงานมาแล้วตั้งห้าครั้งนะคะ ฉันก็เพิ่งจะรู้เมื่อไม่นานมานี้เอง
ขอก็แต่งงานห้าครั้งเชียวเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ ผมถือคติตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะครับ
เยี่ยมไปเลยแล้วครั้งที่ห้าถือสำเร็จเหรอ
ที่ห้าเนี่ยผมมีช่อดอกไม้ไปให้เธอครับ
ใช่แล้วล่ะ อ้าวเยี่ยมเลยเอาทุกคนเดี๋ยวต้องฟังเอาไว้เลยนะ ของขวัญเลอค่าที่จะประทับใจผู้รับที่สุดก็คือ ดอกไม้เนี่ยแหละ รู้ไหมเออเห็นด้วยใช่ไหมพวกเรา
แน่นอน
ๆใช่ค่ะ หลังจากที่กินเลี้ยงกันอย่างสนุกสนานเต็มที่ไปแล้วเมื่อคืนก่อน
ผมได้ดีมาแล้ว
คุณนิงาชิ
ว่าไงครับ
ผมนึกว่าคุณออกไปเอาดอกไม้อะ
เปล่าครับ
แต่นี่มันโต๊ะเด็กประถมนี่ครับ
เกือบถูกแต่นี่โต๊ะเด็กมปลายนะครับ
มปลายเหรอ
ถ้าเขาไม่ได้เรียนมปลายที่เดียวกันคงไม่ได้เจอกัน จุดเริ่มต้นของทั้งคู่เริ่มต้นมาจากสมัยมปลายนะครับ
คุณมายุมิต้องซ้อมยิงธนู ส่วนคุณทาเคชิก็ต้องซ้อมปิงปองทุกวัน ในสมัยนั้น แม้ทั้งคู่จะรู้จักกัน แต่ความรักก็ยังไม่ก่อเกิด
สิ่งที่ฮิงาชิถือมาก็คือลำไม้ไผ่และเครื่องมือหน้าตาแปลก
เฮ้ย เฮ้ย
ๆ เขานำไม้ไผ่มาผ่าซีกเพื่อจะทำสิ่งที่คุณมายุมิคุ้นเคยเป็นอย่างดี
ทำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวค่อยดูนะครับเป็นไงครับมันธนูไหมครับ เพราะเขาเคยอยู่ชมรมยิงธนูไงครับ
และอันนี้ก็คือไม้ปิงปองสำหรับคุณทาเคชิ เป็นความใส่ใจในทุกๆรายละเอียดของฮิงาชิ
เพื่อให้สมกับเป็นนักจัดดอกไม้ ดอกเยอบิล่านะครับ
ลอยหน้าลอยตาใช่
เขาเลือกใช้ดอกเยเบรา เช่นเดียวกับตรงประตูทางเข้า สีส้มหมายถึงคุณทาเคชิ และสีชมพูก็คือคุณมายุมินั่นเอง เป็นฉากสมัยมปลาย จุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่ เป็นฉากแห่งความทรงจำอันล้ำค่าของทั้งสองคน ความทรงจำอันแสนหวาน สมัยมปลาย ที่ทั้งคู่ยังเป็นเพื่อนกัน
เป็นไงครับ
เลิศมากเลยฮะ
ทั้งเราทั้งเจิดเลยใช่ไหมตัว
ต่อจากฉากสมัยมปลาย ฉากต่อไปที่ฮิงาชิจะทำก็คือ
ความทรงจำตอนที่เด็กกันครั้งแรกยังไงล่ะ
เรามาฟังเรื่องราวจากปากของคุณมายุมิกันนะคะ
ค่ะ
เด็กครั้งแรกได้ไปเที่ยวที่ไหนกันเหรอครับ
เออ คือเราสองคนไปขับรถเที่ยวที่เขื่อนยามาดะกันนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็
อ๋อ
เออได้ไปดูไปดูดาวที่นั่นด้วย แหมสวยมาก
โรแมนติกซะไม่มีอะ
นั่นสิครับ
เออแล้วได้จุ๊บๆกันที่นั่นด้วยหรือเปล่าครับ
ๆค่ะ ออกไม่ค่ะถามอะไรไม่รู้เถอะ
แม่ น่าเสียดายนะ ทั้งคู่ไปเดทกันครั้งแรก ด้วยการขับรถไปเที่ยวเขื่อนยามาดะ
島の若者がドライブデートで訪れる名所、
เป็นสถานที่สุดแสนโรแมนติก
山田ダム。自然に囲まれたロマンチックなデートスポットなんです。
ที่เหมาะกับการมาออกเดทเป็นที่สุด เป็นความทรงจำอันแสนหวาน
二人で見上げた夜空に浮かぶ月が
ที่ทั้งคู่ ไม่มีวันลืม
忘れられない思い出。
ฮิงาชิ
別名ムーンライトと呼ばれる黄色い百合。
นำดอกยูริสีเหลืองมาปักไว้ในน้ำ เพื่อให้เป็นตัวแทนของดวงจันทร์
湖面に映り込む月のイメージ。
จากนั้นเขาก็นำกิ่งไม้ธรรมชาติมาวางพาดเอาไว้
木々や植物もありのままの姿を生かす自然派フローリスト東。
และไม่ลืมที่จะนำหลอดทดลองมาเสียบประดับเอาไว้ด้วยนะคะ
その自然の木に人工的なものを合わせることで
ช่างละเอียดละออจริง
アクセントをつけます。
ๆ
ผมจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้มีบรรยากาศสุดโรแมนติก ไม่แพ้บรรยากาศริมเขื่อนยามาดะที่แสนหวานเห็นนั้นเลย
และนี่ก็เป็นอีกฉากหนึ่งในความทรงจำของทั้งคู่
斬新なデザインの中に二人の思い出がまた一つ。
ที่ฮิงาชิกำลังจะสร้างขึ้นมา
เป็นภาพของคุณทาเคชิที่เอียงคอไปซบไหล่คุณมายุมินะครับ
และนี่ก็คืออีกฉากซึ่งเป็นฉากหวานๆ
高校時代からさらに縮まった二人の距離を表現しました。
ในความทรงจำของคู่บ่าวสาว การทำงานในวันนี้ใกล้จะเสร็จสิ้นลงแล้วล่ะค่ะ
結婚式前夜、作業は大詰め。
เหลือแต่เพียงส่วนสุดท้ายที่สำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียว
いよいよ二人が愛を誓う祭壇作り。
ก็เป็นภาพของดอกไม้ชนิดอื่น ๆ อยู่ห้อมล้อมดอกโซริดาโกะอย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับ วันนี้ยังไงก็ต้องให้ดอกโซริดาโกะเป็นพระเอกของงานเลย
ในฉากสุดท้ายคือจุดที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องยืนเข้าพิธีด้วยกัน
東は祭壇の中心に新郎たけしさんが育てたソリダゴを次々生けていきます。
ฮิงาชิเน้นโซริดาโกะให้โดดเด่นกว่าใคร และแล้วสถานที่ก็พร้อมที่จะจัดพิธีแต่งงานกันแล้ว
あとはこの前で式を挙げるだけ。
ดอกไม้แสนสวยที่ถูกนำมาประกอบฉาก
祭壇に生けられた花は
ต่างเป็นดอกไม้ที่เคยเป็นดาวเด่นกันทั้งนั้น
普段は主役級の花ばかり。しかし
แต่วันนี้ต้องหลีกทางให้กับโซริดาโกะ
今日の主役はソリダゴ。
ดอกโซริดาโกะจะเป็นพยานรักให้กับคุณทาเคชิและคุณมายุมิ
二人は島の花たちとソリダゴが見つめる前で
ในตอนที่ให้คำมั่นสัญญาต่อกัน
永遠の愛を誓います。
แต่ทว่า
ところが。
ชื่อ
ทำอะไรอ่ะ
ใช่เลยใช่เลย ใช่เลย อย่างนี้ล่ะ ดีมากเลย เอางี้ก็แล้วกัน
อ้าวนี่ยังไม่เสร็จอีกเหรอคะ
ง่ายดี
แชมเปี้ยนฮิงาชิคิดจะทำอะไรต่อคะเนี่ย
チャンピオン東、一体何を思いついたの？
เอ้ยเฮ้ย keyword คือเลขห้านะครับ ต้องจะตาม concept นี้เลย มันมันถึงจะดีนะครับ
เลขห้าเหรอ เหมือนเคยได้ยินที่ไหนกันนะ
どこかで聞いたような。
ใกล้จะถึงวันงานแล้ว
いよいよ明日が本番。
เดี๋ยวเรามารอลุ้นพิธีแต่งงานสุดหรูในเรือนพลาสติกกันนะคะ
どんなビニールハウスウェディングが見られるのでしょう。
วิวาห์ดอกไม้ฝีมือแชมเปี้ยนของเราจะสวยสดงดงามหรูหราอลังการขนาดไหน
扉の向こうで花嫁を今日この
ช่วงหน้าอย่าพลาดนะจ๊ะ
私が最後に作った5がキーワードのフラ。
ทีวีแชมเปี้ยน。